จากกรณีการเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งยี่ห้อวอลโว่สีดำ ทะเบียนกไก่ขไข่ 5000 มหาสารคาม ชนกับรถจักรยานยนต์บนถนนเลี่ยงเมืองตัดใหม่ สายกาฬสินธุ์มุกดาหาร บริเวณบ้านเหล่าค้อ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 3 ราย เป็นพ่อแม่ลูก วัย 8 เดือน เหตุเกิดเมื่อบ่ายของวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดในเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 12 กันยายน 2564 ที่บ้านเลขที่ 187 หมู่ที่ 5 บ้านแกเปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นบ้านของนายวิจิตร วงตาผา อายุ 46 ปี บิดาของนายพงษ์นเรศ วงตาผา อายุ 25 ปี ผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ มีญาติพี่น้องเดินทางมาไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเชียงเครือ และอสม.ตั้งจุดคัดกรองโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายศพไปทำการฌาปนกิจตามประเพณี โดยการเผาบนเชิงตะกอนที่วัดประจำหมู่บ้าน โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ส่วนศพของนางสาวธิดารัตน์วงจันทร์เรืองอายุ 19 ปี และลูกสาววัย 8 เดือน ญาติได้นำศพไปประกอบพิธีที่บ้านเกิดในตำบลนาจำปา อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ ขณะที่ร้อยตำรวจเอกภาคภูมิ ภูสมนึก รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์เจ้าของคดีกล่าวว่า ขณะนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใคร เนื่องจากยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน รวมทั้งยังรอการสอบปากคำนายสุธีพิสิทธิ์พยัตอายุ 66 ปีเจ้าของรถเก๋ง ซึ่งหลังจากเกิดเหตุได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่ คาดว่าจะนัดหมายมาสอบปากคำในวันพรุ่งนี้ ส่วนญาติผู้เสียชีวิตทั้ง 3 รายก็ยังอยู่ระหว่างการจัดการงานศพ อย่างไรก็ตาม จากการตรวจสอบเหตุการณ์พบมีร่องรอยการเฉี่ยวชนที่เลนขวา สภาพรถทั้งสองคันพังเสียหาย โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ เจ้าที่ตำรวจต้องสอบพยานแวดล้อมต่างๆ และผู้เห็นเหตุการณ์อย่างละเอียด ซึ่งจะต้องดำเนินการตามพยานหลักฐาน และต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย